สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกลางวัน กินข้าวเที่ยงกับยายนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ยายมีอะไร กินบ้าง วันนี้ยายกินข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียว ตำป่าค่ะตำป่า ตำป่าน่ากินไหมตำป่าอร่อยอร่อยนะคะ นี่น้ำตกนะคะ น้ำตกหมู น้ำตกหมูเจ้านี้อร่อยมากนะคะ อันนี้ก้อย ก้อยนะคะ ก้อย เนื้อสดๆนะคะ ใส่เลือด นี่ก้อย มาน้องออกมากิน มากินข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเที่ยง
ถ่ายเลยไม่ต้องถ่ายเอา
อร่อยมาก อร่อยมากๆ รสชาติสุดยอดเลยค่ะ โอ้ย จิ้มผิดจิ้มถูก เดี๋ยวชิมก่อนนะ ไม่ได้ตำเองนะคะ ซื้อเอา อร่อยค่ะ อร่อย นี่ผักนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เอาสัก2 นาทีพอได้มีคลิปลง
ไม่ต้องถ่าย
คนกินก้อย ใบโหระพา มากินข้าวอร่อยๆด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยายขอกินข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ ยายจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวยายให้ดูนะคะ ก้อย น้ำตก ผักนะคะ อันนี้ตำป่า ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ฝาก กดไลค์ Subscribe ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ